รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดอ่างทอง เจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึ๊งลุกช่วยหมาท้องแก่ตกใจเสียงพลุวิ่งเตลิดติดซอกกำแพงบ้าน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ ว่ามีสุนัขติดซอกกำแพงบ้าน ชาวบ้านไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้ เหตุเกิดบริเวณบ้านเลขที่ สี่สิบหกทับสอง หมู่ที่ หก ตำบลบางจัก
ดูได้ไหม
อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง หลังรับแจ้งจึงได้จัดเตรียมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ พร้อมรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุทำการช่วยเหลือ บริเวณที่เกิดเหตุอยู่ด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งปลูกห่างจากกำแพงบ้านที่มีปูน
ก็น่าจะ
มีความกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร พบสุนัขชื่อเจ้าดำ ซึ่งเป็นสุนัขพันทางสีดำเพศเมียอายุประมาณ สอง ปี ขนาดค่อนข้างใหญ่และที่สำคัญกำลังตั้งท้องติดอยู่ ส่งเสียงร้องตลอดเวลามีอาการสั่นหวาดระแวง พยายามดิ้นรนที่จะขึ้นมา ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการนำตะกร้อครอบปากไว้เพื่อป้องกันความปลอดภัยอย่างระมัดระวัง
ข้างหลังมา
เพราะเจ้าดำระแวงกัดอยู่ตลอดเวลา
แป๊บหนึ่ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่พยายามค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมา
ต้องเขาต้องยอม
โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถช่วยออกมาได้ หลังจากช่วยออกมาได้เจ้าดำในตอนแรกอยู่ในอาการดุร้ายกับกระดิกหางและแสดงอาการเป็นมิตรดีใจ พอเจ้าหน้าที่เรียกก็จะวิ่งเข้ามาหาพร้อมกระดิกหางเหมือนแสดงอาการขอบคุณและวิ่งไป ด้านนางโนรี
ยกไปข้างนอกก็ได้
เชียงอิน
อ่าข้างนอกยกไปข้างนอก
เจ้าของบ้าน และเป็นผู้แจ้งความขอความช่วยเหลือเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ยินเสียงหมาร้องจึงเดินออกมาดูพบว่ามีหมาติดอยู่ที่ซอกกำแพงไม่สามารถช่วยออกมาได้เองจึงโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือคาดว่าคงตกใจเสียงพลุที่จุดกันเฉลิมฉลองปีใหม่เมื่อคืนและเตลิดหาที่หลบ
ยกยกสองข้างเลย ไปดับไปลูกไปนะ
จนพลัดตกลงไปในซอกรั้ว
กลับบ้าน
ออกมาไม่ได้จึงต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยเหลือเจ้าดำในครั้งนี้
ตามมาเร็ว
โมงเนี่ยค่ะ
เรามาเจอใช่ไหม
พอดีได้ยินเสียงแล้วหมาที่บ้านมันเห่า เลยเดินออกมาดูก็เห็นว่าสุนัขมันติดอยู่ข้างๆซอกรั้วคาดว่าน่าจะเสียงพลุที่เขาจุดตอนไอ้ส่งท้ายปีเก่าอะไรนะ
อ๋อเมื่อคืนนะ
ค่ะ
ครับแล้วเป็นหมาของใครครับรู้ไหมฮะมีเจ้าของไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
ครับแล้วช่วยน้องหมาออกไปแล้วนี่ตอนนี้น้องหมาไปอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
ก็ <laughs> น่าจะออกไปไหนแล้วมั้งคะ เพราะว่าน่าจะเป็นพวกหมาจรอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคแต่ปลอดภัยก็ดีแล้วนะครับ
ปลอดภัยแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ครับผม
ขอขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งมากเลยค่ะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยเอาน้องหมาออกจากกำแพงไปโดยสวัสดิภาพอะค่ะ
อ่าน้องหมาทราบว่าน้องหมาท้องด้วยใช่ไหม
คาดว่าเห็น น่าจะท้องดูดูทรงแล้วน่าจะท้องอยู่อะค่ะ
อ่า ครับผมขอบคุณครับผมครับ